เรื่องราวผ่านพ้นไปแล้วก็มีคนมามอบตัวแล้ว
สวัสดีครับผมเล็ก
มาพบกับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นค่ะ
ไทคา Accessory นะครับ วันนี้ก็
พร้อมกับคณะกรรมการในการตัดสินแบบเดียวกันคนหนึ่งก็เป็นพยานนะคะที่
ได้อยู่กับ Honda City ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่
หลังจากที่กรรมการท่านนี้ถูกตีจนสลบเนี่ย
หน้าจอ อยู่เป็นแบบนี้นะครับ
ทางกรรมการคนนี้ก็คือคุณสุรศักดิ์ทองจันทร์เป็นคนวิ่งไล่ตามคนร้ายไปนะคะ
ไม่อ่านแผ่นนะฮะตัวนี้เราได้ทำการเชื่อมต่อ HDMI โดยการต่อ TV digital นะครับ
รูปพรรณสังหารคนร้ายที่ก่อเหตุได้เป็นอย่างดี ซึ่งแน่นอนว่าเข้ามอบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนายสาโรจน์รัตนคำมูลอายุ
เดี๋ยวเรามา
32 ปีก็เป็นชาวขอนแก่นนั่นแหละคือเข้ามอบตัวก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่ติดตัวครับเพราะว่า
ลองกันดูนะครับ ของทีวีต้นสัญญาณชัดมากนะครับ ตัวนี้เราก็ได้ทำการปลดล็อกไปแล้วนะครับโดยไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ หรือว่าติดปัญหาเรื่องการติดตั้งก็สามารถโทรเข้ามาหาเราได้นะครับที่ 0805531612 เล็ก Thaicar-accessories ครับขอบคุณครับ